เปิดยอดเงินอัดฉีดทัพช้างศึกไทยหญิงเก่งและแกร่งแถวหน้าเมืองไทยมาดามแป้งนวลพรรณเจ้าของฉายานางฟ้าแห่งวงการฟุตบอลปิดตำนานสองปีครึ่งลาเก้าอี้ผู้จัดการช้างศึกเดินหน้าลุยชิงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลคนต่อไปเป็นสุดยอดหญิงแกร่งแห่งวงการกีฬาไทยที่เปรียบเสมือนไอดอลจุดประกายแรงบันดาลใจให้กับสาวๆในทุกช่วงวัยสำหรับมาดามแป้งนวลพรรณทั้งในเรื่องของการทำงานและครอบครัวกับสามีอย่างเอนรัตน์มหาเศรษฐีอดีตอธิบดีกรมราชทัณฑ์ที่ไม่ว่าจะครองรักกันมาเป็นสิบปีแต่ความรักของทั้งคู่ก็ยังคงหวานฉ่ำโดยมีเคล็ดลับความสำเร็จของชีวิตคู่เป็นกฎง่ายๆนั่นก็คือภรรยามักจะถูกเสมอและถ้าเมื่อไหร่ที่ภรรยาผิดก็ให้มองย้อนกลับไปดูข้อแรกและนอกจากความรักในแบบฉบับของสามีและภรรยาแล้วมาดามแป้งก็ยังมีความรักในบทบาทของแม่กับลูกสาวเพียงคนเดียวอย่างน้องปานนวลวันที่เน้นให้ลูกสาวนั้นมีอิสระด้านความคิดและการเลือกเส้นทางชีวิตให้ลูกมีประสบการณ์จะได้มองเห็นภาพต่างๆได้กว้างมากขึ้นและในบทบาทของความเป็นลูกนั้นมาดามแป้งก็ยังมีความกตัญญูเอาใจใส่คุณพ่อคุณแม่เป็นอย่างดีถือว่าเป็นผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จในทุกด้านจริงๆและดูเหมือนว่าเส้นทางในวงการฟุตบอลของเธอคนนี้จะยังไม่จบลงหลังจากที่เจ้าตัวนั้นได้เตรียมยุติบทบาทของผู้จัดการฟุตบอลทีมช้างศึกไทยเพื่อก้าวเข้าสู่การชิงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยโดยเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาทางมาดามแป้งได้ยื่นสมัครเก้าอี้นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและมาดามแป้งจะต้องชิงตำแหน่งกับผู้สมัครคนอื่นอีกสามคนไม่ว่าจะเป็นวรงค์ทิวทัศน์อดีตเลขานุการฝ่ายจัดการการแข่งขันบริษัทไทยลีกจำกัดพอลีนงามพิงอดีตประธานเชียร์ไทยพาวเวอร์รวมถึงนายธนศักดิ์สุรประเสริฐอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยซึ่งการเลือกตั้งจะถูกจัดขึ้นในวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้โดยในช่วงตลอดระยะเวลากว่าสองปีครึ่งที่ผ่านมาทางมาดามแป้งมีผลงานกับทางทีมช้างศึกมากมายรวมถึงยอดเงินอัดฉีดที่มาดามแป้งนั้นได้อัดฉีดให้กับทีมช้างศึกไทยนั้นถือว่าเยอะพอสมควรที่เยอะขนาดถึงซื้อบ้านหรูๆได้สบายเลยโดยมาดามแป้งได้เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมในปี หกสี่ และด้วยความที่มาดามแป้งนั้นเป็นคนที่น่ารักเป็นกันเองกับนักกีฬาทุกคนทำให้เป็นที่รักและเคารพของนักกีฬาทุกคนมากมายและในส่วนของผลงานในฐานะผู้จัดการทีมชาติไทยนั้นโดยได้แต่งตั้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยถึงสองคนซึ่งนั่นก็คือมาโนโพกิ้งกับมาซาทาดะอิชิอิรวมผลงานจำนวน สี่สิบสอง นัดแบ่งเป็นมาโนคุม สามสิบเจ็ด นัดและอิชิอิคุม ห้า นัดรวมผลงานแล้วชนะ ยี่สิบสอง เสมอ สิบ แพ้ สิบ ยิง เจ็ดสิบสอง เสีย สี่สิบสี่ ซึ่งได้แชมป์อาเซียนคัพในปี สองพันยี่สิบ กับอาเซียนคัพในปี สองพันยี่สิบสอง และเอเชียนคัพในปี สอง พันยี่สิบสาม จบที่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ส่วนเงินอัดฉีดทั้งหมดที่มาดามแป้งอัดฉีดให้กับทัพนักกีฬาทีมชาติไทยเป็นจำนวนทั้งสิ้นรวมทั้งหมดกว่า ห้าสิบห้าล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทกันเลยทีเดียว โดยจะแบ่งเป็นตามนี้ แชมป์อาเซียนคัพในปี สองพันยี่สิบ เป็นจำนวนเงิน ยี่สิบ ล้านบาท แชมป์อาเซียนคัพในปี สองพันยี่สิบสอง เป็นจำนวนเงิน ยี่สิบ ล้านบาท รอบอุ่นเครื่องชนะเนปาลซูรินามจำนวน หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาท เอเชียนคัพรอบคัดเลือกเป็นจำนวนเงิน สอง ล้านบาท อันดับ สาม คิงคัพครั้งที่ สี่สิบแปด เป็นจำนวนเงิน สอง ล้านบาท เข้าชิงคิงคัพครั้งที่ สี่สิบเก้า เป็นจำนวนเงิน หนึ่ง ล้านบาท รองแชมป์คิงคัพครั้งที่ สี่สิบเก้า เป็นจำนวนเงิน ห้าแสน บาท รอบอุ่นเครื่องชนะฮ่องกงเป็นจำนวนเงิน หนึ่ง ล้านบาท คัดฟุตบอลโลกเป็นจำนวนเงินถึง สาม ล้านบาท และเอเชียนคัพรอบสุดท้ายเป็นจำนวนเงิน ห้า ล้านบาท เรียกได้ว่าเป็นเจ้าบุญทุ่มของจริงกันเลยทีเดียว ท้ายที่สุดแล้วหากว่ามีข่าวสารหรือข้อมูลที่ตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ